เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่าอากาศยานดอนเมืองก็กลับมาคึกคัก และก็มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากครอบครัวของแอร์เอเชียได้ย้ายสายการบินทั้งหมด 3 สายการบิน กลับมาใช้บริการที่ท่าอากาศยานดอนเมืองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง 3 สายการบินนี้ก็ประกอบไปด้วยไทยแอร์เอเชีย แอร์เอเชียมาเลเซีย แล้วก็แอร์เอเชียอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นทำให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ดอนเมืองเนี่ยก็จะมีสายการบินทั้งหมด 5 สายการบินหลักมาบินประจำนะครับนอกจาก 3 สายที่ผมพูดถึงไปแล้ว ก็จะมีอีก 2 สายเดิมที่ให้บริการมาตั้งนาน นั่นก็คือนกแอร์กับทางด้านของโอเรียนไทย โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ เที่ยวบินแรกของไทยแอร์เอเชียที่บินออกจากท่าอากาศยานดอนเมือง ก็คือ FD 3677 นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้ โดยบินออกไปในเวลา 6:15 นาทีนะครับตรงเวลาโดยเดินทางไปที่เกาะบาหลีของประเทศอินโดนีเซียครับ ซึ่งจากการสอบถามนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของผู้บริหาร และก็ตลอดจนผู้ที่ไปใช้บริการของท่าอากาศยานดอนเมืองในวันแรก ที่กลับมาให้บริการแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วผู้โดยสารก็มีความพึงพอใจกับการกลับมาให้บริการของแอร์เอเชียรวมทั้งยังพึงพอใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบการปฏิบัติการ ที่ทางทท.นั้นเตรียมการเอาไว้รองรับกับผู้โดยสารจำนวนมากลองไปฟังเสียงของผู้โดยสารยืนยันถึงความพึงพอใจในครั้งนี้กันครับ
ด้วยความรู้สึกว่าเป็นวันแรกอยู่แล้วด้วยนะฮะเราก็เลยเตรียมตัวออกมาแต่เช้าๆในส่วนของเคาน์เตอร์แอร์เอเชียเองก็บริการอย่างดีเช็คอินได้เร็วรวดเร็วนะฮะก็ไม่ได้ขัดปัญหาอะไรโดยภาพรวมก็ถือว่าดีครับ
ตั้งแต่จุดที่มีการเช็คอินเข้ามาจนมาถึงเข้ามาโซนดิวตี้ฟรีใช้เวลานานไหมพี่
ไม่นานครับพอดีว่าผมนั่งพักแต่จริงๆแล้วถ้า process จริงๆก็ไม่เกิน15นาทีก็ถือว่าสะดวกรวดเร็ว อาจจะเป็นเพราะว่ายัง flight เช้าอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
อ๋อยังไม่เจอปัญหาอะไรมีนิดหน่อยที่รถติดรถเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไม่เจอปัญหาใดทั้งสิ้นก็สะดวกอะ
Yeah, so far everything is very nice. I took last time Air Asia from the other airport, it was very good. But this one is nice airport. I think it's good, yes.
I think it's very well organized here. I'm surprised we came here in the morning here and we're taking off to Chongqing at 6:20, and it's really, really great that it's organized here very good. Some shops are closed now, but it's fine. You can get your coffee and find things, and that's okay, I think.
ก็อย่างที่ผู้โดยสารชาวเยอรมนีท่านนี้บอกนะครับก็คืออาจจะมีร้านค้าบางร้านครับที่ยังไม่ได้เปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบนัก แต่ว่าโดยรวมแล้ว อย่างเช่นร้านดิวตี้ฟรีหรือว่าร้านค้าปลอดภาษีที่บริหารจัดการโดยทาง King Power ก็เปิดให้บริการ รวมถึงร้านค้าเชิงพาณิชย์ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของ The Mall Group เองก็เปิดให้บริการเกือบจะครบทั้งหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ไม่กี่ร้านเท่านั้น ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการตกแต่งภายใน ขณะเดียวกันครับเรื่องของการโดยสารและก็การเชื่อมระหว่างท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกับทางดอนเมืองก็มีการแจ้งมาจากทางทท.นะครับว่ามีหลากหลายช่องทางที่เขาจัดเตรียมเอาไว้รองรับกับผู้โดยสารช่องทางแรกครับก็คือท่านลงไปที่บริเวณชั้น1ของอาคาร1นี่แหละครับก็จะมีรถ shuttle bus ของทางขสมก.รอให้บริการอยู่โดยมีทั้งหมด8คันด้วยกันโดยรถเนี่ยจะมีการออกเดินทางถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนจะอยู่ที่ 20-30 นาทีต่อเที่ยวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นชั่วโมงปกติก็จะบินทุกๆ1ชั่วโมงซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครจะไปใช้บริการก็ต้องเป็นผู้โดยสารที่มีตั๋วยืนยันว่าท่านจะต้องไปต่อเครื่องบินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วยนอกจากนี้ยังมีนี่ครับก็คือการให้บริการจากทางคนขับรถแท็กซี่นะครับซึ่งจะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาครับจากทั้งหมด 3,000 คันก็จะเข้ามาเป็นล็อตล็อตหนึ่งประมาณสัก 24-30 คันด้วยกันรวมถึงยังมีรถตู้และก็รถลิมูซีนเอาไว้รองรับกับผู้โดยสารที่ต้องออกเดินทางหลังจากเดินทางมาถึงที่ดอนเมืองเรียบร้อยแล้ว จำนวนเที่ยวบินทั้งหมดครับที่จะบินลงมาแล้วก็บินขึ้นไปจากท่าอากาศยานดอนเมืองในวันนี้จะมีอยู่ที่ 281 เที่ยวบินนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเที่ยวบินภายในประเทศเป็นหลักทางด้านของกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ท่าอากาศยานไทยคุณอนิรุทธถนอมกุลบุตรก็บอกนะครับว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าผลตอบรับจากการใช้บริการของผู้โดยสารกับสายการบิน low cost airline หรือว่าสายการบินต้นทุนต่ำมีเพิ่มมากขึ้นความจริงแล้วทางทท.เองก็พร้อมเหมือนกันครับถ้าหากว่าความจุของอาคาร1ผู้โดยสารระหว่างประเทศเนี่ยเต็มความจุคือ 16 ล้านคนก็พร้อมที่จะไปปรับปรุงอาคาร 2 ต่อไปซึ่งจะสามารถทำให้รองรับผู้โดยสารได้เพิ่มมากขึ้นฮะ
ในขณะนี้ผมได้มีแผนในการพัฒนาอาคาร 2 เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของผู้โดยสารไว้เรียบร้อยแล้ว โดยที่อาคาร 2 เนี่ยจะรองรับได้อีก 9 ล้านคนต่อปีณตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปเราก็จะพัฒนาอาคาร 2 ให้กลับมาใช้งาน เพื่อเตรียมการไว้รองรับการให้บริการกับผู้โดยสารต่อไปครับ
9 ล้านคนบวกกับของเดิม 16 ล้านก็เป็น 25 ล้าน
25 ล้านคนครับยังไม่เต็ม full scale ของท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ เพราะว่าท่าอากาศยานดอนเมืองรองรับได้ถึง 36 ล้านคนต่อปีครับ
มาดูมุมมองของผู้บริหารสายการบินที่ย้ายมากันบ้างนะครับอย่าง CEO ของไทยแอร์เอเชียคุณทัศพลแบเรเวลครับก็บอกว่าพึงพอใจครับเกี่ยวกับการให้บริการและก็การกลับมาที่ดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งโดยภาพรวมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีผู้โดยสารเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับที่ไปใช้บริการผิดสนามบินก็คือเดินทางไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีทั้งหมด 5 คนครับแต่ตอนนี้ทางไทยแอร์เอเชียก็มีการให้ความช่วยเหลือโดยการพามาที่ดอนเมืองเรียบร้อยแล้วรวมถึงคิดว่าจำนวนผู้โดยสารที่จะเดินทางผิดสนามบินเนี่ยก็จะมีลดน้อยลงครับเพราะความจริงทางสายการบินมีการแจ้งผู้โดยสารทราบล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมกับประเมินเอาไว้ด้วยว่าในอนาคตเมื่อดอนเมืองเนี่ยนะครับกลับมาใช้งานมากยิ่งขึ้นก็จะสามารถเป็นการช่วยลดต้นทุนของบรรดาสายการบินได้เพราะว่าไม่ต้องไปจอดหรือว่าไปบินวนข้างบนให้เสียเวลานะครับก็จะสามารถลดต้นทุนของไทยแอร์เอเชียได้ประมาณร้อยละ 2-3 ฮะ ปิดท้ายครับดูความเคลื่อนไหวของบรรยากาศการลงทุนหุ้นไทยในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมากันบ้างครับความจริงแล้วตอนเปิดตลาดในดัชนีปรับตัวลดลงมาประมาณ 3 จุด ส่วนหนึ่งก็มาจากการขาย BEC ที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการส่งออเดอร์ผิดนะครับจากทางโบรกเกอร์แต่ว่าไปๆมาๆครับดัชนีก็สามารถพลิกกลับมายืนอยู่ในแดนบวกแล้วก็ปิดตลาดครึ่งเช้าสามารถทะลุระดับสำคัญได้ 1,300 จุดคุณผู้ชมฮะ ครึ่งเช้าที่ผ่านมาครับหุ้นไทยปิดบวก 2.32 จุดมาอยู่ที่ 1,301.11 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 13,011 ล้านบาทโดยค่าเงินบาทช่วงเช้าเปิดตลาดมาอยู่ที่ 30 บาท 86 ถึง 88 สตางค์ต่อ1ดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์ 30 บาท 76 ถึง 80 สตางค์ต่อ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับด้านราคาทองคำช่วงเช้าปรับลดลงมา 50 บาททองคำแท่งรับซื้อ 25,700 ขายออก 25,800 ขณะที่ทองรูปพรรณครับขายออก 26,200 บาทครับ พักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกันบ้างครับ